เอาสวัสดี
Jag
<laughs> โอ้มันอีหยังเนาะบัดทีเนี่ย น้องหนูนากินไอเนี่ย จะ เสียให้เลย
Nuna fanno.
ใครจะฟาดใคร หนูจะฟาดมามะ
Mm.
จริงอ่ะ
Mm.
ฟาดมาม่าได้เหรอโอ้ยมาม่าเราจะฟาดหนูก่อนเลย
โอเค
เออ
โอเคหนูนาไม่ทำ
หนูนาไม่ทำ
ไม่
อ่ะ มาสิใครจะฟาดใครก่อน
ป๊าป๊า
ใครฟาดใครก่อน
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าฟาด
อืม
อ๋อ
ป๊าป๊าไม่ยอม
ใครหนูจะหนูนาจะฟาดป๊าป๊าหรือป๊าป๊าจะฟาดหนูนา
นุ่น
สิค้านกองก่อยมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
นุ่นนะบอกหนูอยากฟาดหนูนา
เออมาม่าแหละจะฟาดหนูนา เสียให้มันเลย you know about เสียกินบักม่วง <laughs> บักม่วงส้ม กินด้วย กินมะม่วงเปรี้ยวน้องหนูนากินใส่ปลาร้าไทสันไม่กินไหมไทสันไม่กินมะม่วงเดี๋ยวเดี๋ยวขี้แตก อืม อืม ส้มส้มพี่น้อง
ไม่หา
Aber nur ein Text.
ส้มส้มม่วง
Sätter det så.
โอ้
Oh, da ist schon.
ไทสันมานี่ลูก มาค่อยก็ได้ เฮ็ดเนื้อให้นางกินให้มันกิน
Jag
อืม นะสวัสดีป้าป้านานาก่อนเลย สวัสดีค่ะอย่างเงี้ยเร็ว
No, no,
เอ็นเดียซื้อบักม่วงซื้อผักมาบหลายดอกมือนี่ อีกสองอาทิตย์ สองสามอาทิตย์ อันนี้บ่กินเปียกมัน อืม มะม่วงแหลก เขาบอกมะม่วงมะม่วง แซ่บเลยหนูนาแซ่บไหมพี่น้องแซ่บแซ่บมา
เปรี้ยวมังโก้
อืม เปรี้ยวมาโก้
เปรี้ยวมังโก้
รายงานตัวตอนเย็นจ้าบอกว่านะ
เปรี้ยวมังโก้ เปรี้ยวมังโก้
อืม รายงานตัวตอนเย็นจ้ะ ปัจจุบันทุกคนเฮ็ดอีหยังกัน
มะเขือ
อยู่บ้านกับลูก จังน้อยก็เอิ้น แม่เอานั่นแม่เอานี่
มาม่าอะไรมะเขือ
อืม มะเขือที่มันเป็นลูกเป็นแม่คะที่หนูกินน่ะ นั่นแหละชื่อมะเขือ มันจะมีมะเขือเปราะมะเขือพวง มะเขือเปราะมะเขือพวง แล้วก็มะเขือยาวมะเขือแหล่มีหลายมะเขือ อย่าไปเล่นมองพุ่น กับ
Tycker den är god?
คือต้องแม่ต้องน้ำตลอดข่อยต้องอยู่กับลูกตลอด ไงมันบ่มีเวลา คือคือแบบ ข่อยบ่ได้เฮ็ดคลิปบักเขาลง น้ำอืม
Det är som exakt.
บ่ได้บ่ได้เฮ็ดคลิปกับเขาลงน้ำตั้งแต่วันจันทร์ คลิปที่ลงเนี่ย เป็นคลิปที่ข่อยอัดไว้
Så tycker jag igen. Så gjorde jag.
อืม แล้วก็มีมื้อนี้แหละได้เฮ็ดคลิปผ้าเนื้อแฟนเพจขอมาป้าผ้าเนื้อทางแฟนเพจทางอเมริกาก็เลยเฮ็ดให้ลงให้เพิ่น บ่ทันได้ลงคลิปดอกมื้อนี้ได้เฮ็ดคลิป พอนางไข่แน่นางเล่นน้องแม่มอยู่ช่วงวันจันทร์มานั่นโอ้ โอ้ไทสันวิ่งเลย แล้วก็ให้ ก็กินตำมะกอเมื่อวานตำมะกอให้กินก็สิแสบคอคือน้ำคือผู้เฒ่าบ้านคือที่คนเฒ่าคือผู้ใหญ่แหละแสบคอบ่หนูเจ็บคอไหมตอนนี้หายแล้วใช่ไหม หายดีหรือยัง อืมกินยาด้วยใช่ไหม
ไม่อะ
ทำไม
หนูน่ากินแล้ว
กินแล้ว
ไม่หนูน่าอยากตีเพราะว่าหนูโนซ่า
อืม เดี๋ยวไม่ฮุสตาละ
หนูไม่เอาให้หนูนำมาซีน
อ๋อ เดี๋ยวเอาให้ค่ะ medicine นะ
โอเค
กินน้ำผึ้งกับน้ำร้อน กินน้ำผึ้งกับน้ำร้อน แล้วก็อัน อัน ต้องต้องน้ำก้นไหมพี่
Pappa, jag prutar nu.
น้องต้องอยู่กับเขาใช่ไหม
Jag, jag gör det. Jag gjorde det nu.
ข้อยก็ย่านพวกเจ้าวานอีหาเนี่ยมันคือ เงียบๆ แท้บ่สิว่า
Lät den inget?
Jag gör puttar.
<laughs> คลิปตำบักกอสิลงให้เบิ่งดอกข้อยอัดคลิปไว้ตำบักกอมื้อใดวะมื้อ
Lät den inget?
Jag fick...
มื้อใดบุมื้อนั้นข้อยได้ข้อยได้อืมมันมันช่วง
Jag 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 puttar.
ที่สิได้กินกับตอนที่ลูกไปดอกกิจก็จังได้กินข้าวเฮ็ดแนวอยู่ในกินเฮ็ดคลิปให้พวกเจ้าเบิ่งนั่นล่ะถ้าลูกอยู่นำจั่งซี้เนาะพี่น้องคนเลี้ยงลูก เดี๋ยวแม่ก็เอานมเดี๋ยวแม่ก็เอาของเล่นเดี๋ยวแม่ก็เอาทิชชู่เดี๋ยวแม่ก็เข้าห้องน้ำเดี๋ยวแม่ก็เอาเยี่ยวโน่นนี่นั่นอยู่จังซี่แล้ว กินบักม่วง เปรี้ยวใช่ไหมคะน้องหนูนาคะ รายงานตัวตอนแรงค่ะพ่อแม่ลูกสามคน ตอนนี้ หาโมงแรง ว่าเขาเก่งหนูปะปะ
Den är halv sex snart, kvart över fem.
เออ หาโมงสิบห้านาทีจ้าตอนนี้หาโมงแรงสิบห้านาที แฟนเพจอันทักมา อันคุยน้ำนนนี่นั่นข่อยคุยกับทุกคนเด้อค่ะข่อยก็บอกอยู่ว่าข่อยคุยกับทุกคน แต่ว่า
Du på mango.
อืม ที่สิ ทักค่ะ ฮัลโหล ทักค่ะฮัลโหล อยากถามอะไรหน่อยค่ะโน่นนี่นั่นสักข่อยก็สิบ่ได้ตอบนะพี่น้องบ่แม่นว่าข่อยจะไม่คุยนะข่อยคุยอ่า ข่อยคุยกับทุกทุกคนแต่สำหรับที่ว่าทักค่ะทักแล้วบ่มีอีหยังจังซี่นะข่อยก็บ่ได้คุยบ่อีหยังทักแล้วก็คือต้องมี เขียนอีหยังสิถามมาก็ถามมาบ่แม่นทักค่ะโน่นนี่นั่นสวัสดีค่ะหรืออีหยังเสียแบบ มันข้อความมันเยอะมากแล้วบัดนี้ข่อยก็อยากคุยเป็นแบบว่าให้เข้าใจข่อยนั่นน่ะให้เข้าใจข่อยบ่แม่นทักค่ะทักแล้วก็ ทักค่ะพี่นีเจ้าเป็นจังไดเจ้าเป็นบ่เนี่ยก็จังซี่นะความหมายของข่อยบ่แม่นว่าทักค่ะ ก็สิข่อยก็สิส่งสิมีสิบมีสิบทักก็สิข่อยส่งสเตอร์สิบทักยี่สิบทักนวดแม่นสิบทักได้หนูมันเป็นร้อยจังซี่ไง
Varför inte vara arg? Jag tror det.
ข่อยบ่ได้ยิงนะแต่ว่าต้องเข้าใจ status ที่ข่อยอยู่บางทีน่ะ ถ้าทักค่ะแล้วก็คือมีเว้าอีหยังมันเป็นเรื่องเป็นราวไปเขาจะได้คุยกันน่ะนะเออ คนถามข่อยเรื่องพวงเรื่องผักส่งของส่งโน่นส่งนี่มาข่อยก็เว้า ให้เพิ่นข่อยก็ตอบเพิ่นตอบนะ นั่นล่ะเนาะ <laughs> รายงานตัวตอนแลงจ้าบ๊ายบายค่ะ
Hello.
เฮโดผู้แล้วผัวข่อย
Bye bye, mango.
อ่าบ๊ายบายเฮโด
Mm. Bye bye, mango. Bye bye, bye
อืม
bye.
ผู้แล้ว ผู้รู้ดีบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจับจับจบจบสิคะ
Bye bye, bye bye.
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
อืม